สูตร 2 ตัวล่าง ลาวพัฒนา 29 ตุลาคม 2568 ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตร 2 ตัวล่างลาวพัฒนานะครับ มาดูตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับ 2 ตัวล่างลาวพัฒนาที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับ 24 ไม่เข้านะครับ สำหรับชุดเต็ม ตัวสรุปก็ไม่เข้านะครับ มาดูสูตรที่แอดเตรียมมาในวันนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 2 สูตรนะครับ ดูในสูตรที่ 1 ก่อนนะครับ ล่างสูตรที่ 1 สถิติ 6 งวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มในงวดแรกได้เลข 7 เลข 8 เลข 9 ออก 91 เข้าในเลข 9 นะครับ ต่อมาเข้าในเลข 3 และเลข 5 นะครับ ต่อมาเข้าในเลข 7 ต่อมาเข้าในเลข 4 นะครับ แอดจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลัก 10 บวกหลักหน่วย และบวก 6 คงที่นะครับ ได้ 1 บวก 8 และบวก 6 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 15 ในเลข 5 บวก 1 แต้ม ได้ 6 บวก 1 แต้ม ได้ 7 ในเลข 5 เลข 6 และเลข 7 นะครับ ผลออก 16 เข้าในเลข 6 นะครับ ต่อมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ได้ 7 บวก 7 และ บวก 6 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 20 ได้เลข 0 เลข 1 และ เลข 2 นะครับ ผลออก 24 เข้าในเลข 2 นะครับ ต่อไป จะเป็นในงวด 29 ตุลาคมนะครับ ได้ 1 บวก 2 และ บวก 6 คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ 9 ในเลข 9 เลข 0 และเลข 1 นะครับ เราผล 29 ตุลาคม 2568 นะครับ สำหรับจุดที่ 1 ในเลข 9 เลข 0 และเลข 1 นะครับ ต่อไป มาดูใน สูตรที่ 2 นะครับ จะเป็น สูตรจากงวดที่แล้วนะครับ ล่าง สูตรที่ 2 สถิติ 7 งวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มในงวดแรก ในเลข 4 เลข 5 เลข 6 ออก 94 เข้าในเลข 4 นะครับ ต่อมา เข้าในเลข 1 ต่อมา เข้าในเลข 3 ต่อมา เข้าในเลข 7 ต่อมา เข้าในเลข 9 นะครับ และจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเมื่อนี้นะครับ ใช้หลักหน่วย 2 ครั้ง บวก 8 คงที่นะครับ ได้ 8 บวก 8 และบวก 8 คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ 24 ได้เลข 4 บวก 1 แต้ม ได้ 5 บวก 1 แต้ม ได้ 6 ได้เลข 4 เลข 5 และเลข 6 นะครับ ผลออก 16 เข้าในเลข 6 นะครับ ต่อมา ทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ได้ 7 บวก 7 และบวก 8 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 22 ได้เลข 2 เลข 3 และเลข 4 นะครับ ผลออก 24 เข้าในเลข 2 และเลข 4 นะครับ ต่อไปจะเป็นในงวด 29 ตุลาคมนะครับ ได้ 2 บวก 2 และบวก 8 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 12 ได้เลข 2 เลข 3 และเลข 4 นะครับ รอผล 29 ตุลาคม 2568 นะครับ สำหรับสูตรที่ 2 ได้เลข 2 เลข 3 และเลข 4 นะครับ มาดูตัวเลขชุดเต็มในวันนี้นะครับ เด่นล่างงัดให้เลข 1 และเลข 9 นะครับ สูตรที่ 1 จับคู่สูตรที่ 2 ได้ 92 93 94 02 03 04 12 13 และ 14 นะครับ เด่น 1 ได้ 12 13 14 เด่น 9 ได้ 92 93 และ 94 นะครับ ส่วนตัวเลขที่ตรงชุดรวมจะมี 94 นะครับ และ 14 นะครับ จะเป็นตัวเลขเด่นสุดของล่างในวันนี้นะครับ สรุปล่างเด่นเลข1และเลข9ตัวชนจะมี 14 และ 94 เด่นสุดทั้ง2ตัวนะครับ รอผลวันที่ 29 ตุลาคม 2568 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ